มาดูเบ็ดกันนะครับ นี่ก็คือสภาพของเบ็ดที่ผมเคยเอาไปตรงนะครับก็คลี่เบ็ดนะครับคลายเบ็ดที่มันเกี่ยวกันยุ่ง จะลองเอ่อ ธงเบ็ดนะครับปัก
ก็
เอ่อป่ายางของเบ็ดที่ผมใช้นะครับ
ก็ผม
วันนี้ก็ยี่สิบคันนะครับเดินตามมาถือถังนะครับ
ก็
ก็ได้นะครับ ก็ได้ตัวอยู่
ก็
เดี๋ยวเรามาธงกันเลยนะครับ ไส้เดือน แล้วก็ เกี่ยว ดูวิธีการปักนะครับ เออให้เบ็ดจมอย่างนั้นเลย นะครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็ปักเบ็ดเสร็จเรียบร้อยหนาวตอนเช้า เรามาคู่เบ็ดกันนะครับนี่นะครับดวงอาทิตย์ขึ้นตรงไหนก็ออกตรงโน้น ติดไหมติดไหม ติดเลยติดเลยโอ้โอ้เหยื่อหมดนะครับ ไม่ได้ ดูกันโอ้นี่ปลาช่อนอ้วน ติดไหมติดไหม โอ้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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่น่าเป็นปลาช่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว น่าเป็นปลาช่อนตัวนี้ ปลาติดไม้เสียด้วย อ้าว โอ้ติดนะครับติดติดรู้ปลาอะไร เรามาดูเบ็ดกันนะครับ นี่ก็คือสภาพของเบ็ดที่ผมเคยเอาไปทงนะครับ ทำเอาไว้ก็ประมาณเกือบสามสิบ คันได้นะครับ ตอนนี้ก็ยุ่งเหยิงหมดแล้วเดี๋ยวมาแกะกันก่อน แล้วก็เดี๋ยวไปตอนนี้ก็คลี่เบ็ดนะครับคลายเบ็ดที่มันเกี่ยวกันยุ่งเหยิงนะครับก็แกะเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปตรงเบ็ดกันเลยนะครับ
นะครับ
สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆผู้รักในการหาปลาทุกคนนะครับวันนี้ผมก็จะชวนเพื่อนๆมาดู วิธีการหาปลาด้วยการธงเบ็ดนะครับซึ่งผมเคยทำใน อี พี ก่อนโน้นแล้วนะครับ <coughs> วันนี้ผมก็จะมาทดลองธงเบ็ดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เบ็ดเก่านะครับที่ผมเคยทำเอาไว้นะครับทั้งไม้กระดูกไก่แล้วก็ไม้ไผ่ด้วยนะครับ แล้วก็เหยื่อนะครับรอบนี้ผมจะใช้ไส้เดือนนะครับที่ผมขุดมาจากแปลงผักนะครับ นี่ก็คือไส้เดือนนะครับ จะลองเอ่อ ธงเบ็ดนะครับปักเบ็ดบริเวณในคลองและก็ในสวนป่ายางของผมนะครับในร่องน้ำ เดี๋ยวเราไปธงกันเลยนะครับ อ่านะครับ ก็มีผู้ช่วยมาถือนะครับผู้ช่วยมาถือถังเกี่ยวเบ็ดนะครับแล้วก็ถือเบ็ด เดี๋ยวเราก็จะเดินลงไปนะครับบริเวณ คลองฝั่งโน้นนะครับแล้วก็ ป่ายางของผมนะครับ โลของผมก็อยู่ฝั่งโน้นเดี๋ยวเราเดินเรื่อยๆเลาะคลองไปด้านล่างเลยนะครับ ไปกันเลยครับ อ่านะครับเราก็มาถึงคลองแล้วนะครับก็เบ็ดที่ผมใช้นะครับวันนี้ก็ยี่สิบคันนะครับ เราก็จะเดินเลาะตามริมคลองที่น้ำ อ่าไม่ลึกนะครับอ่าที่น้ำลึกๆหน่อยไม่ใช่ไม่ลึกแล้วก็ที่น้ำนิ่งๆหน่อยนะครับเราก็จะปักเบ็ด นี่นะครับ น้องก็เดินตามมาถือถังนะครับ แล้วก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสคืนนี้เราจะมาดูอีกรอบหนึ่งนะครับ เออมาเดินส่องกลางคืน แต่ถ้าหากว่าขี้เกียจก็ไม่มาดูนะครับ เดี๋ยวก็จะหาบริเวณมุมๆอย่างนี้นะครับ ที่น้ำนิ่งๆหน่อย แล้วเราจะปักเบ็ดกันนะครับ นี่ก็ดูบรรยากาศในคลองตอนนี้ก็ห้าโมงครึ่งใกล้จะค่ำแล้วนะครับ ก็เป็นการหากินนะครับ วันก่อนก็น้ำท่วม น้ำคลองก็สูงมากนะครับ ตอนนี้ก็ลดในสภาพปกติแล้วนะครับ นี่นะครับ มันก็ยังใสอยู่นะครับ ถ้าหากว่าปลากดเนี่ยเขาจะ ทงเบ็ด ในช่วงที่น้ำขุ่นๆหน่อยนะครับ แต่ผมก็ทดลองดูนะครับ ก็เคยทงหลายรอบแล้วนะครับ น้ำก็ใสแบบนี้เหมือนกัน ก็ได้นะครับ ก็ได้ตัวอยู่ เดี๋ยวเรามาทงกันเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการเกี่ยวเหยื่อกันนะครับ ก็นี่ผมจะใช้ไส้เดือนนะครับ อ่านี่ลักษณะของไส้เดือน แล้วก็ อ่าเกี่ยว แบบนี้นะครับ ให้ตาเบ็ดโผล่ขึ้นมานิดนึงนะครับ ให้ตาเบ็ดโผล่ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ อ่าก็จะเกี่ยวประมาณนี้นะครับ นี่ไส้เดือนตัวใหญ่ๆนะครับ อ่าเดี๋ยวน้องไปปักนะครับ อ่านะครับ เดี๋ยวให้น้องไป ลองปักดูนะครับ ที่น้ำนิ่งๆตรงนู้นนะครับก็มันจะ น้ำไม่ ไม่แรงนะครับ ก็จะปัก ดูวิธีการปักนะครับ จะถูกต้องหรือเปล่าเอา เอาจมไหนจมไหน เอาปักใหม่ปักใหม่ เออให้ให้เหยื่อจมเลย เอาปักไปเลยเสียบไปเลยเออให้จมอย่างนั้นเลย เออให้เบ็ดจมอย่างนั้นเลย โอเคเอา เอาได้แล้วโอเค นี่นะครับปักเบ็ดในคลองอย่างนี้ นะครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็ปักเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ค่ำพอดี หกโมงกว่าๆเกือบครึ่งแล้วนะครับ นี่นะครับเราก็ปักทั้งในคลองและในสวนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ได้ไม่ได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ โอ้ยยุงก็เยอะทากก็มีนะครับ น้ำก็เย็นอีก เออเดี๋ยวเรากลับกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอ่าก็อรุณสวัสดิ์สวัสดีตอนเช้านะครับ ตอนนี้เราก็จะไปกู้เบ็ดกันนะครับ ก็ วันนี้มาสายนิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็เจ็ดโมงกว่าแล้ว เมื่อคืนไม่ได้มาดูนะครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันเลยนะครับ ว่าวันนี้เราจะได้กี่ตัวนะครับ ไปดูกันเลยครับ นะครับ สภาพน้ำก็ เย็นนะครับ หนาวตอนเช้า เรามากู้เบ็ดกันนะครับ อืมครับดวงอาทิตย์เพิ่งขึ้นมา เราก็จะเดินลงไปนะครับ อ่ายี่สิบคันจะได้กี่ตัวมาดูกันนะครับ หรือว่าจะแห้ว วันนี้ไม่รู้เหมือนกันครับ เมื่อคืนเสียดายไม่ได้มานะครับ ไปดูกันตรงนี้ ตรงนี้ว่าไง เอาดึงขึ้นดึงขึ้นหน่อย ติดไหมติดไหม ติดไปติดไปโอ้ได้นะครับได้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 โอ้ปลากดหนึ่งตัวโอ้ ได้แล้วนะครับ โอ้ โอ้ได้ปลากดนะครับตรงนี้เดินดีๆเดินดีๆ เอาไปตั้งไว้ก่อนเอาไปตั้งไว้ก่อน นี่นะครับ ตัวแรกตัวแรก นี่นะครับปลากดคลอง อืมสวยๆเลยครับ ดึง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  โอ้ไม่ได้นะครับกันนี้ ดูข้างบนนะครับ ดูกันโอ้นู่ปลาช่อนบ้วนเมื่อกี้ ตรงนี้ก็ไม่ติดนะครับ ติดไหมติดไหม โอ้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  ปลาอะไรครับปลาอะไร เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับลุ้นกันปลาอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวดึงไปข้างหน้า โอ้นี่ปลาอะไรนะครับ นี่เพิ่งเคยเห็นนะครับ นี่ปลาอะไรนะครับไม่รู้จักชื่อเหมือนกัน เดี๋ยวมาดูในสวนยาง ของผมนะครับ ฝั่งนี้ก็ปักไว้ประมาณสิบกว่าคันนะครับ จะได้กี่ตัวนะครับเมื่อวานก็ได้ ปลากั้งมาแล้วหนึ่งตัวเราก็ปล่อยนะครับเราไม่เอา เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อเลยนะครับ คันนี้ปรากฏว่า ไม่ติด ดูคันที่สามตรงนี้นะครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่น่าเป็นปลาช่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว น่าเป็นปลาช่อนตัวนี้ตัวใหญ่ โอ้ ได้ช่อนมาแล้วนะครับไอช่อน
โอ้โหเจ็บมือเลย
ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับแต่พอใช้ได้ โอ้ ตัวที่สามนะครับ คันตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้อู้เบ็ดโค้งเลยนะครับเบ็ดโค้งเลยจมเลย ไม่รู้ปลาติดหรือเปล่า อ่าปลาติดไม้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูคันนี้ครับ ติดไหมติดไหม คันนี้ไม่ติดไม่กินเหยื่อนะครับ โอ้ติดนะครับติดติดรู้ปลาอะไร น่าจะเป็นปลาดุกโอ้ตายยังไม่รู้ ปลาดุกยังไม่ตายนะครับยังไม่ตายหรือว่าตายแล้ว
มันพัน
ตายแล้วนะครับโอ้ได้ปลาดุกมาด้วยหนึ่งตัวแต่ตายแล้ว
มีน้ำขึ้นน้ำ
เรามาลุ้นนะครับสองคันสุดท้ายนะครับ ตอนนี้เราก็ได้สี่ตัว
สาม สามสี่
ตรงนี้
เด็กน้อย
โอ้ พามานี่เลยนะครับ
มีน้ำด้วย
ลักษณะอย่างนี้น่าจะหลุด
มีน้ำด้วย
น่าจะหลุดนะครับ แต่นิ่งๆ
ติดไหม
อืมบอกแล้วว่าหลุด เอาคันสุดท้ายคันสุดท้าย
มีน้ำขึ้น
นู่นนิ่งเลยคันนี้ไม่ติดแน่นอน โอเคนะครับอ่าก็หมดแล้ว เบ็ดนะครับวันนี้ก็ได้แค่นี้นะครับสี่ตัว อ่าเดี๋ยวเรามาสรุปผลงานกันนะครับ นี่ผลงานที่ได้วันนี้นะครับก็สี่ตัวนะครับมี อ่าปลากดหนึ่งนะครับ ปลาช่อน แล้วก็ปลาเนื้ออ่อนแล้วก็ปลาดุกนะครับสี่ตัวนะครับวันนี้เราได้ นี่นะครับเช้าๆเดี๋ยวเราจะกลับกันเลยนะครับแล้วก็ปลาไปแกะครับ ช่วงนี้นะครับก็อยู่บ้านนะครับใกล้ปิดเทอมแล้วนะครับเราก็ออก หาปลาหาอะไรกินกันนะครับ ก็เป็นวิถีชาวบ้านนะครับก็ ฝากเพื่อนๆนะครับที่ดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดติดตามในช่อง t&d ฟาร์ม ด้วยนะครับ ช่วงนี้เดี๋ยวเราก็จะพยายามลงคลิปให้เพื่อนๆได้ดูบ่อยๆนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับน้องตอริกนะครับ นี่นะครับสอนลูกหาปลานะครับ นี่แล้วเจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้นะครับก็ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับสวัสดีครับ เดินในคลองนะครับไม่รู้ว่ามีทากติดหรือเปล่าเมื่อวานติดไปสามสี่ตัว อ่าลองเปิดดูสิ อ้าวมีทากติดนะครับ เอาแกะออกแกะออก เออเออไม่รู้ติดมาหรือเปล่านะครับ
เดี๋ยวออกไม่ทัน
เออนี่ทากนะครับตัวเล็กๆมันก็จะติดอยู่นี้นะครับ อ๋อ อืมนี่นะครับ นี่นะครับทากตัวเล็กๆนะครับ ไอ แวมไพร์ดูดเลือดนะครับ นี่นะครับปลาแกงส้มนะครับปลาจากที่เราทงเบ็ดได้นะครับ ก็เอามาแกงส้มเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ ปลาดุกปลาช่อนปลากดแล้วก็ปลาเนื้ออ่อน อีกตัวหนึ่งนะครับก็ได้หม้อหนึ่งพอดี